สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบให้ดูเล่นๆนะครับ มีดตัวนี้นะครับทำจากเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี นะครับขนาด สาม มิล สัน สาม มิลนะครับ เป็น มีดพกเล็กๆนะครับ อบชุบเรียบร้อยคืนไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับ เช็ค ว่าความแข็งนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็ก คือเหล็กตัวเดียวกันนะครับ เอส ห้าศูนย์ ซี อันนี้เป็นเป็นเหล็กต้นทางยังไม่ได้ ทำขึ้นรูปหรืออบชุบอะไรนะครับ เป็นเหล็กที่มาจากโรงงานเลย กับเหล็กที่อบชุบแล้วนะครับ อันนี้เป็นตะไบ ครับผมจะลองตะไบตัวนี้ เป็นเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี ก่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้ชุบนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เข้านะครับ เป็นหลุมเลย เข้าได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้มาลอง ตัวมีดที่ อบชุบแล้วนะครับ ไม่เข้านะครับ ลื่น ไม่เข้านะครับ ฟังเสียงก็ดูนะครับ ดูดูเสียงที่ต่างกัน ครับนี่ นะฮะ ลื่นนะครับ ไม่มีรอยบุ๋ม หรือตะไบไม่เข้านะครับ นี่ก็เป็น มีดทางช็อป Abstract Knife นะครับ ที่ทำออกไปทุกเล่มก็จะมีการชุบแข็ง แบบนี้ทุกเล่มนะครับ ขอบคุณครับ